โอ้ ขาวมันลงสีอีก สวัสดีครับ ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกอยู่กับอุ๋ยเลยนะครับ เน้อหลังห้องนะครับ หลังจากว่างเว้นกันละ เมนูเด็ดของหายากผมแล้วนะครับ ที่ออเดอร์ที่สั่งมาแจ่เย็นนะครับ ตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่ครับ ตอนนี้ได้มาสองตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวตุ่นนะครับ ตัวตุ่น แกงสู้อุ๋ยมันๆ พอมันแล้วมันจะนายกันก็
มันครับ
<laughs> อุ๋ยว่ามีทางนะครับ
ซอยกินยากเนาะ
เออ ซอยกินยากครับ อย่างนี้วิธีแรกว่าจะไปยากเมนูอื่น ป้องพวกผัดเผ็ดอย่างป้องอย่างป้อง มันผักมันขาเขียมนะครับ ผัดเผ็ดคั่วแฮมอย่างพวกนี้นะครับ เลยเอาง่ายๆ แกงอ่อมหน่อยเนาะ
ครับ
แกงอ่อมตัวตุ่นนะครับ เหมาะอยู่ครับ เมนูเด็ดประจำแลงนี่นะครับ ตรงนี้ก็คลิปน้อยลงเพราะว่าติดภารกิจนะครับ มา เดี๋ยวมาแนะนำเครื่องน้ำพริกที่เขาจะตำเนี่ยแกงอ่อมมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวก็อุ้ยเป็นมือน้ำพริกเนอะ เดี๋ยวมาพออุ้ยแนะนำกันนะครับ อุ้ยแนะนำ
พริกแห้งครับ ขมิ้น หอมขาว ข่า หอมแดง ตะไคร้ รากผักชี ใบมะกรูด กะปิ มะแขว่นนะครับ เกลือครับ
เครื่องก็เครื่องเทศเนาะ
ครับ
เอ๊ะ จะได้เนี่ย ผมว่ามือสีสั้นๆ เดี๋ยวผมได้เด้อกะ
บ่
ได้สักเวิร์กเลยกะ เออ เอา มา อุ้ย ตำ ให้เป็นคนก๊ก เอา ช่วยกันนะ อุ้ย มันตัวสูง นึกว่าหายากครับ ตัวตุ่น FC ที่สั่งมานะครับ รอกำนะครับเน้อ ตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่นะครับ ตรงไหนเอาออก ตัวตุ่นเนี่ยเขาฟิตแข็งไว้อย่างดีนะครับ รับรองไปถึงมือผู้บริโภคครับ รับรองบ่เสียแน่นะครับ อ้าว โคกทิ้นกำลังพอดีพอดีหน่อยนะครับเนาะ โอ้ นี่โคกเรียบร้อย สองตัวได้เป็นกึ่งหม้อแล้วครับเน้อ เจ็ดน้อยๆ นะครับ นี่นะ แกงอ่อมเหมาะๆ เอามือน้ำพริก มันเด็ดนะ ลำเหมือนลำที่คนตำน้ำพริกนะครับ รออุ้ยตำผักน้ำพริกนะครับ เตรียมผักไว้นะครับ ต้นหอมผักชีกับผักชีฝรั่งนี่นะครับ ต้องใส่ด้วยนะครับ มันจะได้หอมนะครับ เวลาแกงอ่อมนะครับ ว่าแกงอ่อมอย่างนะครับ ใส่ด้วยเนอะครับ อุ้ยใส่กะปิไปละ หมกหัวตุ่นเนี่ยเนาะ
ครับ
<laughs> ตัวแย่น่าตุ่นนะ พริกฝีมืออุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> มา เริ่มคั่วแล้วครับ คั่วเครื่องมันก่อน รู้มันต้องนั่งกับมือ พอ
หมดละ
พอ
น้อยเดียวได้
พอ รอน้ำมันฮ้อนกำครับ หอมขาวหรือกระเทียมนะครับ ลงไปส้มน้ำมันหน่อยๆ ก่อนคั่วพริก อายุตั้งเจียงคำมันชอบสูตรนี้นะครับ ขาวฮ้อน หอมแล้วนะครับ พริกแกง คั่วครับ พริกมันหอมก่อนนะครับเน้อ ไฟปานกลางนะครับ ถ้าคั่วตอนคั่วใช้ไฟแฮง มันไหม้พริกมันจะขมนะครับ เอากลิ่นขมคิวๆ บัดล้ำนะครับ แถวหลังนี่ก็ช่างนะครับ ช่างหลายช่าง ช่างไม้ช่างไฟอยู่ด้วยกันนี่หมดนะครับ ช่างมันเถอะก็มี <laughs> อุ้ยเลยช่างมันเถอะ อ้าว โอ้ย นี่นะครับ กินตุ่นลงไป คั่วไป ลองกิน เมนูนี่หายาก ราคาแพงด้วยนะครับ แต่เอฟซีที่สั่งนะครับ เดี๋ยวจัดหื้อนะครับ เร่งไฟขึ้นมาหน่อยครับ เอาน้ำปลาสูตรไหนก็ได้นะครับ ลงไปคั่วเลย เพิ่มความหอม ยี่ห้อไหนก็ได้ นะ สูตรนี้มันใจ้ฝาเขียว เสียจื้อ คั่วไปเลยนะครับ รอจิ้นมันหด เดี๋ยวเราวิสกี้ มันแป่ใส่สักบุ้มมัน คั่วด้วยมันกุนด้วยครับ วันนี้ขออนุญาตใช้กระทะแกงนะครับ เน้อ เพราะว่ามันมุมมองมันจะได้กว้างนะครับ หันที เป็นหม้อแกงมันจะแคบนะครับ หาจะไคร้ครับ หาผักชีเอาไปคั่วด้วยครับ ดับคาว ดับกลิ่น แกงอ่อมหนูก็ยากเหมือนกันนะครับ สูตรนี้เลยนะครับ แรกว่าจะเยียะผัดคั่วแฮม ผักมันบ่มีนะครับ หายาก เลยตัดบทแกงอ่อมง่ายสุด เว้ย เตรียมมา เว้ย สักปุ้มวะ นี่เนื้อมัน ซี้นมันก็เริ่มหดละ นี่ แตกละ แตกละ เอา ราดลงไป โอ้ ขาวมันลงไปอีก นะครับ ก็จับเวลาพอดีครับ เดี๋ยวน้ำมาใส่น้ำน้ำครก กลิ่นวิสกี้ออกเลย อันนี้ครับ เริ่มใส่น้ำได้แล้วนะครับ เออ เอาหมด โอเค อ่ะ โอ้ มันจะได้ใส่เยอะอยู่ มันจะว่าน้ำน้อยเดียว ตู้นี้มันจะ อันนี้นะ เหนียว เหนียวละอยู่ ตัวใหญ่ไหม ใส่แหมอุ้ย มันตุ่มปอละอีนะ เออ อ่ะ ประมาณ 1 ลิตร ครับ อ่อมไว้นี่ ฝาปิดไว้ เดี๋ยวก็ค่อยปรุงนะครับ อ่ะ อุ้ย เนี่ย ล้างถ้วยล้างจ้อนรอเลย อ้าว นะครับ รอมันเดือด ปิดฝาไว้ ไฟก็พอประมาณนะครับเนาะ อ่อมไว้นี่ก่อน พอดีไปย่างหลังห้องนี่เปิ้นบ่ถือกันนะครับ แต่ว่าบ่ถือไปย่างบ่ใจ้ถือ เออ บ่ถือก็บ่ถือนะครับ ตักกินด้วยกันนะครับ รอมันเดือดเขาค่อยปรุงนะครับ ใบมะกรูดมะรุนเนาะ เดือดแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปครับ เพิ่มความหอม เดี๋ยวก็ปรุงนะครับ ใส่รสดีลงไปหน่อย อ้าว นี่รอมันเปื่อย ไอ้อุ้ยว่ากินธรรมดาโลกประจำอะ <laughs> ใส่หม้อดินเนาะ อันไหนจะเหมาะ มันฮ้อนๆ เข้ากับบรรยากาศ ตรงนี้ก็ยังหนาวเลยนะครับ บ้านเฮา เจ้ามาก็กึ๊ดยากนะครับ ต้องเดินทางตี 3 ตี 4 จังวันอยู่ดังไฟได้จ้างกันช่อนน้ำมันเนี่ยนะน้ำมันเก่า <laughs> อันนี้เปิดไม้เส้งอุ้ยหมูสนวะ
เปิดใจอย่างเดียว
อันนี้เราเติมน้ำแบบหน่อยเดี๋ยวเราใส่หม้อไฟแล้วมันจะแห้งนะครับ ได้แล้วครับ ใส่ผงนัวไปเห็นหน่อย เอาหมก ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งครับ เอา รอ ทานติดกับพอดี
ดีใส่ก็ดีใส่ครับ
ฮะ
ก็ดีใส่
รุ่นไอ้บ่ใส่เลยรุ่นดีบ่เสียจื่อหมดเลย
เนี่ย มันใจเตือน
นะเดี๋ยวรอทานติดนะครับเราจะมาจิ้มกันละจิ้มน้ำเจ้านี่รับเจ้าภารกิจเจ้านะครับ เออมาเอาเต่าขึ้นมาก่อน ผ้าอยู่หลังจังกะ เออนั่นนะ นิ่งๆอยู่ ต้องจะอีคำมาแรงมาปุ่นค่อยฆ่าเจื้อ เจ้าไม่จี้ก็เอาอะ มือตีนเริ่มหายสั่นละ
สั่นอยู่เจ็บมือบุกหัวมืดก็
<laughs> ปุ๊บหนังควายจี่เลย ของอีก็มันดีจวนคนก็บ่ถือคนก็ถือเนาะ นะครับคนที่บ่ถือก็มานะครับเนอะแกงอ่อมตุนด้วยกันนะครับ โอ้นี่ กินไปกำน้อย
น้ำ
เจ้าหมูนัก หลังตรงพักนี่ ครับ เอา ผมผักชีใส่หน่อย ที่แตกอะ
ขำทัน
ผมผักชีลงไป
ไหนเราไปว่าพอดีแล้ว
โอ้ย โอ้น่ากินนะครับใส่หม้อดินซ้ำให้อุ่นๆร้อนๆตลอด นะครับ
400ครับหมอนี่
<laughs> 400ไปขายได้ไหนว่าโท <laughs> กิโลต่อได้ละตุน <laughs> เออ มาเนอะครับเนอะกินข้าวด้วยกัน กินพอก่อน เมนูที่หากินยากนะครับ อ่ะอุ้ยกินพอ
สูงเงา
กระดูกกรอบ หนังนุ่ม จิ้นหวานสุดยอด เอาเลยดิสั่งมารอกำนะครับเดี๋ยวส่งให้นะครับ
ใจเย็น ยังไม่ได้หลายตัว
วันนี้ขอกินข้าว กระเพาะเริ่มมาถามแล้ว มันตึงมาหาย
ต้อง
ทำน้ำกระดูกอ่อนเลย กับข้าวเหนียวเนาะ สุดยอด ลาบกับลำไม่ยังแหละลาบ
ปรุงเนาะ
ที่แนะนำให้กินสุกดีกว่านะครับ เพราะว่าแฮมแกงอ่อมผัดเผ็ดก็ได้
ครับ สุดยอด ไม่ได้กินเมินหรอก
เมินได้กินเนาะ
ครับ
รสชาติเหมือนเดิมเลย เนื้อ หนังนุ่ม
ครับ
ดูกรอบ อ่ะ เดี๋ยวเข้าก่อน คนละปั้นก็อุ่ยมานี่
โอ้ กินแล้วก็ไปกินอยู่บ้าน
แน่
แม่ซื้อเข้าไปครับ
โอ้ ปลาเลออะ มันอยากกินข้าวบ้านกู บ่กล้ากิน น่ะ ยกแล้วหั่น
กล้าก็
<laughs> บ่กล้ากินข้าว
กับข้าวมันเดี๋ยวนี้
กลัว กลัวอิ่มละ
บูดกว้างตลอดอะ แม่ซื้อมา กินข้าวบ่ได้ กินก่อน
ลำ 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 ข้าวอิ่มอิ่ม หลับอุ่นๆ เนาะ ภารกิจใหญ่หลวงภายในอาทิตย์นี้
ทำตัวให้ดีหน่อย จะได้ง่ายครับ ทำตัวให้ดีหน่อย
เกี่ยวแหละ งานคืองาน ยอด ใครที่สั่งหนูมาแล้วนะครับ ที่ได้ไป หวังว่าคงจะเนื้อจะคงดีเหมือนเดิมนะครับเนาะ เพราะมันเป็นแช่แข็งแช่ฟรีซไปนะครับ บางคนก็สั่งออเดอร์เพิ่มแหม แต่ใจเย็นนะครับ ผมก็ทยอยส่งตามคิวนะครับ เพราะว่ามันก็หายาก ค้นหาก็บ่ค่อยมีนะช่วงนี้นะครับ
แม่นแล้ว
ถ้ามีจะจัดส่งให้โดยด่วนเลยนะครับ ลำ โอ้ ลำแตกเลย ดี ตักมาเพิ่มอย่างสักเกิ่งถ้วยเอาละ ต้องเอาหนัก เอากินหมูอีกก็อิ่มละ ลิ้นกะลำ เนื้อกะไล่
น้ำมันไหล
น้ำมันไหล ใส่ไปแหกกำ <laughs> รับม่วน ล้ำได้ดูอีเนาะ เมนูนี้ยอดอะ ให้ว่าล้ำนี่คนป่วยนะครับ ลิ้นรับรสแล้วถ้าว่าล้ำนี่นะ
ติดโควิดก็
<laughs> สุดยอด เดี๋ยวรอผู้กองนงมาจิ้มกัน วันหน้าวันตา FC จะได้หันหน้าหันตาเพื่อได้พดไปตั้งแอวตั้งสามเหลี่ยมทองคำพ่อง เจียงแสนพ่อง เดือดร้อนมันหยังนะครับ เดี๋ยวจะหื้อโทรหาผู้กองนง แกจะย้ายไปญี่ปุ่นนะครับ ไปพร้อมสั่งพร้อมกันนี่นะครับ ของสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวรอแกมาจิ้มกัน นี่แหละครับ หน้าตาผู้กองนงเนอะ หน้ามันตา FC พดไปแอวตั้งสามเหลี่ยมทองคำพ่อง เจียงแสนพ่องนะครับเนาะ ต้องการความช่วยเหลือก็บอกได้นะครับ ยินดีบริการ
ใจซื่อมือถึงพึ่งได้เนาะ
<laughs> เออ ผม
เดี๋ยวรถ สส
รถ สส อันนี้ว่า
เล่นอย่างเหรอ
ออม ออม ออม
เอาหาด ห่าง อะไร ห่างหายไปนาน เหมือนกันนะ ชีวิตของบ้านนอกก่อน แม่น เนอะ ก็ได้หลวงอย่า
ได้หลวง ได้หลวง
ได้อุปการะเขา เขามีลำเนาเนาะ
เออ
ครอบครัว
เอาไปพอดูแลแม่เนาะ
เออ
แม่ก็เฒ่าแก่ละ 80 แล้วเดี๋ยวนี้
ธรรมดา คนเฮา ชีวิตคนเฮาก็เหมือนกับอยู่กลางน้ำ ก็ต้องรีบหาฝั่ง สุดท้ายก็ต้องเข้าฝั่ง ครับ คำสั่งวันที่ 8 อะ
19
19 เนาะ
19 เดินทาง
เออ 19 เดินทาง ก็นี่อย่างก็แวะแอ่วหาได้ครับ สป.เจียงแสน ดอยหลวง
เนาะ เจียงแสนดอยหลวง ใกล้กันครับ ติดกันครับ
ใกล้บ้านหน่อยครับ ทางประมาณ ห่างจากบ้านก็ 13 กิโล
ใกล้กับเพ่เนาะ
ความครับ ถ้าอยู่เชียงรุ่ง ความจริงก็อยู่เชียงรุ่งนี่ม่วนนะครับ
<laughs> สนุกสนานเนาะ
มีความสุขแต่อยู่เชียงรุ่งนี่นะ แต่บัดนี้อากาศหน้าอาจจะ ชีวิตข้าราชการอาจจะกลับมาอยู่
ปิ๊กมาขึ้นสวัสดิ์ให้หมดเนาะ
ครับ ก็ดูกันเนาะ เรื่องอนาคต ตอนนี้ก็ใกล้บ้านแล้วครับ
ใกล้บ้าน ส่วนผมก็จะเผาดอยหลวงเขาเนาะ <laughs> ไปไหนแล้ว
ได้ไปไหน
เหลืออายุราชการแถม 10 กว่าปีนะ
กลับบ้านหน่อย
12 ปี
ก็ได้กลับบ้าน
เหมือนน่ะ ผ่านมาก็ 25 ปีแล้ว โอ้โห แต่ว่าเมินกับบ่เมิน แป๊บๆ 25 ปี
นี่ก็อัน อุ้ย น้ำพริกครับ
อุ้ย น้ำพริกกับอุ้ย ปะท้อ
มือถึงเลยครับ สุดยอด
เออ ได้เนาะ
เมนูเหมือนหาได้กินเตี้ยเนาะ
แม่น หากินยาก
ไม่ได้กินหลายปีแล้ว
ครับ
ปีนี้ก็เลยได้กินเตื้อสองเตื้อ
เนาะ
ก็เริ่มกินปีนี้อะครับ ปีตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ถึง
ก็พอไปละ
แม่น คนหลับ ไหนโอ้ย โชว์เหรอ
โชว์
เสี้ยงไปกี่กึ่งละ
ยังเก้า
เออ อันนี้อนุญาตให้ขวดน้อยพอละ ดู โอ้ ม่างไว้กึ่งละ แต่มันเนาะ ของมันมัก ว่ากัน อยู่นี่มีสติสตังค์ด้านน่ะ ปอนะ ขวดน้อยปอนะ ปอ ปอฮู้แล้วแต่เลยอันนะ ยอมมาเอ้ย โอ้ ยอมมัน
บอกครับ เปรียบนะ
ยังบ่ได้กิ๋นมาเหมือนเจ้าเลย
แข่งบอลนะ
อันนี้แถมหนึ่งเมนูนะครับ เน้อนำเสนอ FC ได้ผ่อนะครับ อันนี้ค่ำแล้วเนาะ อีกสักกำมันก็จะขอตั๋วอาบน้ำอาบหนองละ คุกภารกิจเจ้านะครับ เข้ากั๋นล้ำหมด
กี่โมงครับผม
ตี 4 ครึ่ง
ตี 4 ครึ่งเนาะ
วันนี้วันจันทร์ วันอังคารเจ๊า ต๋อนวันนี้ลงคลิปเนี่ยนะครับ ไปแม่สายเนาะ นี่ครับ นี่ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ตี้เข้ามาติดต๋าม เข้ามาคอมเมนต์ ให้ก๋ำลังใจ๋นะครับ ตรงนี้ก็มีอุ๋ยนะ มีคนบ้านนอกเนี่ยเนาะ ไอ้นง <coughs> มันว่างก็โพสต์มา กุ๊กก้อนเขา ช่วงนี้เขาไปแป๋งบ้านนะครับ ไปทำบ้านกับกุ๊กชัยเขาบ่ค่อยได้เจอเลยนะครับ มันก็บ่ไก๋กั๋นนะครับ ตี้เกยไปรีวิวตี้ใก้ๆ กับฟาร์มไก่เปิ้นตี้เปิ้นเลี้ยงกั๋นนะครับ แลงมาเขาก็ต้องส้มปากเนาะ เจ้าของบ้านก็ต้องดูแล แล้วผมก็ยุ่งมาตั้งบ้านดอยหลวงตวยครับ ก็เป๋นหยังนะครับ ถ้าไปดอยหลวงนี่ก็ไปสร้าง
ขึ้นมาใหม่
ทีม
เมื่อใดก็
ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดน่าจะเป๋น 13 มีนา
มีนา
ครับ แต่เราลองดูสถานการณ์ว่าโควิดเป๋นไงพ่องเนาะ มันจะอันนี้ก็นะครับ มันจะหื้อมีจัดงานเลี้ยงก็หยังก็อี้นะครับ เดี๋ยวคอยติดต๋ามกั๋นครับ ใผชอบอาหารกับข้าวเมืองๆ แบบอี้นะครับ ก็ฝากกดติดต๋ามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับ ในคลิปหน้าเราปะกั๋นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
ปอนะ อุ๋ย ข้อเดียวปอเนอะ